สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาครนของจำนวนนับ ซึ่งการหาหรมของจำนวนนับสามจำนวนก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าการหาครนของจำนวนนับ มีวิธีการหาอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการหาครนของจำนวนนับเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่สามวิธีนะคะ เหมือนกันกับหรมเลย สามวิธีนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง การหาครนโดยหาผลคูณร่วมหรือตัวคูณร่วม สอง การหาครนโดยการแยกตัวประกอบ และ สาม การหาครนโดยการหาร คล้ายๆกับวิธีการเหมือนกันกับหรมเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาครนวิธีที่หนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือการหาครนโดยหาผลคูณร่วมนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ ก็จะต้องสามารถหาครนของจำนวนนับสามจำนวนโดยการหาผลคูณร่วมได้ แล้วไอ้คำว่าผลคูณร่วมคืออะไรนะคะ ครนเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ครนคืออะไร ครนก็คือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด ซึ่งตัวคอควายก็คือผลคูณนะคะ รอเรือก็คือรวม และนอหนูก็คือน้อยนะคะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือครนมีลักษณะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด ครูเมย์จะอธิบายทีละคำ คำแรกคือคำว่าผลคูณ ผลคูณเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือพหุคูณ พหุคูณเรียกอีกอย่างหนึ่ง ผลคูณหรือพหุคูณเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้จักนั่นก็คือสูตรคูณนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าผลคูณเป็นยังไง เช่น ผลคูณของสาม เด็กๆว่าผลคูณของสาม ตรงตารางที่โชว์ขึ้นมาตรงนี้ คือสูตรคูณแม่สามถูกไหมคะ แล้วคำว่าผลคูณของสามอยู่ตรงไหน ผลคูณของสามก็เป็นตรงนี้ค่ะ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า มันก็เกิดจากการนำสามไปคูณกับจำนวนใดๆที่เริ่มจากหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าผลคูณของสามเนี่ยถัดจากสิบห้ามีอีกไหม มีได้เรื่อยๆนะคะ เมื่อเด็กๆเอาสามไปคูณกับจำนวนใดก็ตาม ผลคูณที่ได้เราจะเรียกว่าผลคูณของสามนะคะ อันนี้คือคำว่าผลคูณ ต่อไปผลคูณร่วมคืออะไร ผลคูณร่วม เช่น คำว่าร่วมเราจะเริ่มใช้กับจำนวนนับมากกว่าหนึ่งจำนวน ซึ่งนั่นก็คือสองจำนวนขึ้นไปนะคะ เช่นผลคูณร่วมของสองและสาม เห็นไหม มีเลขตั้งแต่สองจำนวน เราจะใช้คำว่าร่วมนะคะ ผลคูณร่วมของสองและสามเป็นยังไง เป็นยังไง ผลคูณร่วมของสองและสาม เราจะหาผลคูณร่วมได้ ร่วมก็คือตัวผลคูณที่มีเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาผลคูณของจำนวนนับแต่ละจำนวนก่อน โดยการหาผลคูณของสอง ซึ่งก็ได้แก่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ผลคูณของสอง เริ่มจากสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่นะคะ ต่อไปหาผลคูณของสาม ผลคูณของสามก็เริ่มจากสามใช่ไหมคะ เพราะสาม หนึ่งเป็นสาม เรียงจากน้อยไปมาก หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ถัดจาก ยี่สิบเจ็ด ก็มีอีกต่อได้เรื่อยๆ เมื่อเราหาผลคูณของจำนวนนับของสองจำนวนซึ่งก็คือสองและสามแล้ว เรามาหาผลคูณร่วม คำว่าร่วมก็คือมีเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวแรกก็คือหก ตัวถัดมาคือสิบสอง ตัวถัดมาคือสิบแปด ถามว่านอกจากหก สิบสอง และสิบแปด แล้วเนี่ย มีผลคูณร่วมตัวอื่นอีกไหม มีนะคะ เราจะเอาอย่างน้อยแค่ประมาณ สองถึงสาม จำนวนนะ ตอนนี้เราก็จะได้ผลคูณร่วมของ สอง และสาม คือ หก สิบสอง แล้วก็ สิบแปด นะคะ หก สิบสอง แล้วก็ สิบแปด ทีนี้ผลคูณร่วมไปแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดเป็นยังไง ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คือดูว่าผลคูณร่วมมีตัวไหนบ้าง และตัวไหนเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ซึ่งเราจะได้ว่าจำนวนที่น้อยที่สุดคือหก ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดคือหก เราจะเรียกหกจำนวนนี้ว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด หรือนั่นก็คือคอรนอของสามนั่น อ่า สองและสามนั่นเอง ทีนี้เรามาช่วยกันสังเกตค่ะว่าผลคูณร่วมทั้งสามจำนวนนี้จะมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับสองและสามอย่างไรนะคะ มาช่วยกันสังเกตผลคูณร่วมของสองและสามนั่นก็คือหก สิบสอง และสิบแปด เมื่อกี้เราได้ไปแล้วนะ คอรนอคือหก ทีนี้ครูเมย์จะพาสังเกตว่าลักษณะของผลคูณร่วมที่ได้ออกมานั้นต้องมีลักษณะเป็นอย่างไร เราจะสังเกตว่าผลคูณร่วมสามจำนวนนี้ หก สิบสอง และสิบแปด เนี่ยจะมากกว่าสองและสาม ผลคูณร่วมจะมากกว่าจำนวนที่ให้หาผลคูณ นะคะ ผลคูณร่วมจะมากกว่า สอง และ สาม แล้วเงื่อนไขข้อที่สอง ข้อสังเกตข้อที่สองคือ สอง และ สาม เนี่ย สอง และ สาม จะสามารถไปหารผลคูณร่วมแต่ละตัวได้ลงตัว หรือเอาง่ายๆ สอง และ สาม จะหารผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด หรือหารครนลงตัวเสมอนะคะ ตอนหรมเราบอกว่าหรมที่ได้จะน้อยกว่าจำนวนที่ให้หาหรมแต่ครนคำว่าผลคูณคือต้องมากขึ้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครนที่ได้จะมากกว่าจำนวนที่ให้หาครนแล้วจำนวนที่ให้หาครนจะหารครนลงตัวเสมอนะคะ นี่คือข้อสังเกตของครนเอาไว้สังเกตตอนไหน เวลาที่เด็กๆหาครนออกมาได้แล้ว ถ้ามันน้อยกว่าจำนวนที่หาครนแปลว่านั่นไม่ใช่ครนแล้วนะคะ แปลว่านั่นไม่ใช่ครนแล้ว ทีนี้เราจะมาเริ่มลงมือหาครนของจำนวนนับโดยการหาผลคูณร่วมกันค่ะ ซึ่งก็เหมือนลักษณะตัวอย่างที่ครูเมย์ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาครนของ สาม และ ห้า อันนี้เราหาโดยหาผลคูณร่วมนะคะ จงหาครนของ สาม และ ห้า อันดับแรกเลยค่ะ เราก็หาผลคูณของ สาม ก่อน แล้วค่อยหาผลคูณของ ห้า นะคะ ผลคูณของ สาม ได้แก่ ผลคูณของ สาม ได้แก่เริ่มจาก สาม ถูกต้องไหมคะ ให้เราเรียงจากน้อยไปมาก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง ไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าครูคะ หนูต้องเขียนแล้วหยุดตรงไหน หนูเขียนแล้วก็จนสิ้นสุดบรรทัด หรือหนูคิดว่า เอ้ย น่าจะเพียงพอแล้ว หนูก็หยุดแล้วใส่ลูกน้ำคั่นแต่ละจำนวนนะคะ แล้วใส่จุดสามจุด คำความหมายของจุดสามจุดคืออะไร จุดสามจุดคือมีจำนวนที่ต่อจากนี้นะคะ มีจำนวนที่ต่อจากตรงนี้นะ ทีนี้พอเราหาผลคูณของสามได้แล้ว เราหาผลคูณของห้าค่ะ ผลคูณของห้าก็เริ่มจากห้า หนึ่ง ห้า ถูกไหมคะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ เขียนเรียงไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้เราจะพบแล้วว่าผลคูณร่วม พอเราได้ผลคูณเขียนไปได้สักระยะอ่ะลองหยุดเขียนดูนะคะ ลองหยุดเขียนดู แล้วมาดูว่าเราเจอผลคูณร่วมของทั้ง สาม และ ห้า หรือยัง ตอนนี้เราเจอแล้ว เราเจอ สิบห้า นะคะ เราเจอ สิบห้า มีผลคูณร่วมตัวอื่นอีกไหมนะในบรรดาผลคูณที่หนูเขียนขึ้นมานะคะ ซึ่งก็พบว่ามี สี่สิบห้า อีกหนึ่งจำนวน ทีนี้ตราบใดที่เด็กๆเขียนเรียงจากน้อยไปมาก ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดมันจะเป็นจำนวนแรกที่เด็กๆเจอนะคะ เราก็จะได้ว่าผลคูณร่วมของ สาม และ ห้า คือ สิบห้า และ สี่สิบห้า แล้วใน สิบห้า และ สี่สิบห้า เนี่ยจำนวนไหนที่น้อยล่ะ ก็คือจำนวนแรกที่เราพบนะคะ ก็คือ สิบห้า ดังนั้น ครน.ของ สาม และ ห้า คือ สิบห้า นะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ ผลคูณเราถนัดอยู่แล้ว เพราะเราท่องสูตรคูณกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาครน.ของ หก แปด และ สิบสอง เริ่มเป็น สาม จำนวนแล้วนะ เมื่อกี้ สอง จำนวน อันนี้ สาม จำนวน เราก็หาผลคูณของ หก แปด และ สิบสอง ของแต่ละตัวให้ได้ก่อนนะคะ อ่ะ ครูเมย์เริ่มหาจากผลคูณของ หก ก่อน ผลคูณของ หก ก็เริ่มจาก หก หนึ่ง หก ใช่ไหมคะ หก สิบสอง ไปเรื่อยๆนะคะ เขียนไปเรื่อยๆเลย ก็คือสูตรคูณแม่หกนั่นแหละนะคะ ต่อไปหาผลคูณของ แปด ผลคูณของ แปด ก็ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ครูเมย์เขียนไปเรื่อยๆเลย แล้วผลคูณของ สิบสอง ก็เขียนไปเลยค่ะ ถามว่าครูคะหนูจะหยุดตอนไหน ถ้าเด็กๆเจอผลคูณร่วมของทั้ง หก แปด และ สิบสอง แล้ว ก็หยุดเขียนก็ได้ แล้วก็ใส่ลูกน้ำ แล้วใส่จุดสามจุดนะคะ ซึ่งอันนี้ครูเมย์ก็เจอแล้วนะคะ ผลคูณร่วมของ สาม จำนวนนี้คือ ยี่สิบสี่ นะคะ เอาจำนวนแรกจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เพราะเราเขียนเรียงจากน้อยไปมาก เราก็จะได้ผลคูณร่วมคือ ยี่สิบสี่ นะคะ ครูเมย์ใส่ลูกน้ำแล้วจุดสามจุด หมายความว่ามีผลคูณร่วมตัวอื่นอีกนะคะ เด็กๆ ถ้าโจทย์ต้องการผลคูณร่วมมากกว่าสอง เออ มากกว่าหนึ่งจำนวนเด็กๆก็เขียนต่อไปเรื่อยๆให้เจอผลคูณร่วมอีกตัวนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า ครน.ของ หก แปด และ สิบสอง ก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ หาผลคูณร่วม หาครน.ของ สิบ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ หาครน.ของ สิบ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ โดยหาผลคูณร่วม ชื่อบอกตรงตัวเราก็ต้องหาผลคูณก่อน ถูกต้องไหมคะ ของ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ หาผลคูณของ สิบ ก็ได้แก่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณเมย์เขียนตรงนี้ก่อน ผลคูณของ ยี่สิบสี่ แล้วก็ผลคูณของ สี่สิบ ถามว่าครูขาหนูจำเป็นไหมต้องหาผลคูณของ สิบ ก่อน แล้วมาหา ยี่สิบสี่ แล้วมาหาผลคูณของ สี่สิบ ไม่จำเป็นค่ะ เด็กๆจะเริ่มที่หาผลคูณของจำนวนที่มากที่สุดก่อนก็ได้ ซึ่งวิธีนี้ครูเมย์แนะนำนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ ไม่เขียนเยอะยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน หาจำนวนที่เป็นผลคูณของ สี่สิบ ตัวแรกก็คือ สี่สิบ ครูเมย์บอกว่าถ้ามันเป็นครนหรือผลคูณร่วม สิบ ยี่สิบสี่ เนี่ย และ สี่สิบ จะต้องไปหารจำนวนนั้นลงตัวถูกต้องไหมคะ เพราะงั้นถ้าครูเมย์ได้ผลคูณของ สี่สิบ เนี่ย ตัวแรกคือ สี่สิบ ยี่สิบสี่ หาร สี่สิบ ลงตัวไหม ไม่ลง ครูเมย์ก็จะหาผลคูณของ สี่สิบ ต่อ ตัวที่สองเป็น แปดสิบ ยี่สิบสี่ หาร แปดสิบ ลงตัวไหม ก็ไม่ลง อ่ะ ครูเมย์ก็หาต่อเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงตัวไหมนะ ก็ลงตัวนะคะ อ่ะ ครูเมย์เขียนต่อเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น สองร้อย ทีนี้ครูเมย์ดูต่อ เมื่อกี้เราบอกว่า ยี่สิบสี่ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงตัวใช่ไหมคะ ครูเมย์ก็มาหาผลคูณของ ยี่สิบสี่ บ้าง จะจริงหรือเปล่า ยี่สิบสี่ หนึ่ง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สาม เจ็ดสิบสอง ยี่สิบสี่ สี่ เป็น เก้าสิบหก ยี่สิบสี่ ห้าร้อยยี่สิบ เอาเจอผลคูณร่วมเหมือนกันสองตัวแล้ว ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นครนจริงๆ สิบ ต้องหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงตัว ซึ่งเราจะพบว่า สิบ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงตัวใช่ไหมคะ แต่การเขียน โอ้ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ กว่าจะไล่ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เขียนยาวเลย เพราะงั้นเราจะมาดูว่าเราสามารถเขียนแบบไหนให้มันกระชับสั้นๆ แล้วความหมายยังเหมือนเดิมได้ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบ สาม สามสิบ นักเรียนบอกว่าครูขา สิบ หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงตัวแน่ๆ เพราะงั้น แต่บรรทัดหนูมีไม่พอทำไง เด็กๆใช้ลูกน้ำแล้วจุดสามจุดได้ แล้วครูเมย์ก็มาเขียน หนึ่งร้อย หมายความว่าอะไร ไอ้จุดสามจุดที่อยู่ระหว่าง สามสิบ และ หนึ่งร้อย หมายความว่ามันมี สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และก็ เก้าสิบ แต่เราเขียนไม่พอเราใช้วิธีนี้ได้นะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะเจอผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของทั้งสามจำนวนนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะได้แล้วว่า ครนของ สิบ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันมีวิธีการสังเกตหลายอย่างมากเลย อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ครูเมย์ก็เชื่อว่าเด็กๆจะเข้าใจและสามารถนำไปทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เรามาร่วมกันสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ ครน.คือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ การหาครน.มีสามวิธี ซึ่งคลิปนี้เราได้เรียนรู้การหาครน.โดยหาผลคูณร่วม ซึ่งการหาครน.โดยหาผลคูณร่วมอันดับแรก เด็กๆต้องหาผลคูณของจำนวนแต่ละจำนวนก่อน แล้วมาดูว่าผลคูณร่วมก็คือตัวผลคูณที่เหมือนกันของทั้งสามจำนวนนั้น คือจำนวนไหน แล้วจำนวนที่เราเจอจำนวนแรก ถ้าเราเขียนเรียงจากน้อยไปมาก จำนวนที่เราเจอจำนวนแรกจะเป็นครน.ของโจทย์ข้อนั้นๆนะคะ ซึ่งการหาผลคูณนักเรียนจะเริ่มหาจากจำนวนไหนก่อนก็ได้เหมือนตัวอย่างที่สามเมื่อกี้นะคะ แล้วดูว่าถ้ามันเป็นครน.ของทั้งจำนวนทั้งหมด มันจะต้องสามารถหารจำนวนที่โจทย์ให้หาครน.จะต้องสามารถหารครน.ได้ลงตัวนะคะ จำนวนที่โจทย์ให้หาครน.จะต้องหารครน.ได้ลงตัวนะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ